ก็มาถึงร้านนะครับนี่ถึงร้านแล้วนะครับ ร้านนะครับ ราเมนโอซาก้านะครับ ก็จะอยู่ถนนเส้นเยื้อง นะครับเส้นทางมาเล็กนมสดนะครับ นี่ก็นะครับสามแยกนะครับทาง ตรงกับเคแมนชั่นนะครับอันนี้ก็ไมค์คนเจ้านนท์นะครับ นี่นะครับ นะครับ เจอแล้วครับ เราเจอแล้วครับ เราเจอเราครับเจ้าหัวแดงครับเจ้าท็อปครับโอ้โหเจ้าท็อปผมครับ
อาจารย์อาจารย์มา
เจ้าท็อปเจ้าท็อปหัวแดงครับเจ้าท็อปหัวแดงครับ
ขอช่วยอาจารย์มา
เจ้าท็อปหัวแดง โอ้โห เฮ้ยอาสมัตกเตยโตอาสรักสเม โอ้ยกโตยกสกัดกันเลย
สวัสดีครับคิดถึง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงนะครับ
คิดถึงเหมือนกันครับจะสุดเด็ดเด็ดเด็ด นะครับ อืม บรรยากาศนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับนะครับ นี่ครับเจ้าท็อปผมครับลูกศิษย์รักของผมครับ
จบจบคอมกูมาเรียนเรียนคอม
ปวชช่างยนต์ครับ ปวสคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ หล่อแล้วครับหนุ่มญี่ปุ่นนะครับ
เราต้องเราต้องมีแบบ ค้นหาตัวเองไง
เออ
ไม่ผมจะไปหา
จะไปไหนครับจะไปไหนครับ
ผมจะไปหาแฟน
เพื่อนเข้ามานี่หมดมันจะไปไหนครับท็อป มันจะทิ้งเพื่อนได้ไงครับท็อป
ไม่ดี
เออขนาดครูมาหามันจะทิ้งกูเหรอ
เอ้ย
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งนะครับ
เอาไม่มีเรียนวันนี้
ไม่มี วันไหน
นี่ครับ
แบบขาดเรียนมาเพื่อกิน
โอ้โหวันนี้ นะครับลูกศิษย์มาแล้วครับ
นี่เหรอ
ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือนั่งดูนะครับนี่ถ่ายอย่างเดียวนะครับ
พี่ท็อปพี่ท็อป
โอ้โหบรรยากาศนะครับ
ขาเรียนเข้ามาเจอพี่เลยเนี่ย
เป็นแบบเรียวเรียวเรียว
มึงดูมึงดูน้องมึง
เอออันนี้ก็เป็นบริเวณครัวนะครับ สะอาดนะครับ โอ้มาตรฐานนะครับ
ปิดกล่องครับ
อ่าเปิดเลยเปิดไปเปิดเออ
น้ำเปล่า มึงคิดว่าต้องใช้กี่ขวดนี่ขวดใหญ่ไหม
อืม
มีแต่ขวดเล็ก
โอ้นี่แหละขวดนี่แหละ
อ่ะจดอ่ะ
มึงกูมาเขียนเลยแล้วก็ยังจดให้อยู่
วันนี้คือหยุดไม่ต้องไง
โอ้เขาให้มึงรับออเดอร์นะ มึงเขียนมาน้ำเปล่าใช่ไหม
แล้วก็เขียน W ไปหนึ่งขวด
ดับ บิว ไป เออ
นี่นะครับ
อร่อยครับอร่อยร้านโอซาวะราเมง
พอเพื่อนมาหาหมดห้องบอกเลิกงานแล้วแล้วมันจะไม่ทำอะไรมันจะไปหาผู้สาวแล้ว ท็อปเพื่อนมาหามึงนี่มึงต้องดูแลเพื่อนดิท็อป
ไม่ ไม่จริงๆวันนี้ผมหยุดเด้แต่ผมมาแบบมาลงอันนี้เฉย
โอ้ยเป็นพนักงานดีเด่นครับสุดยอดนะครับนี่ไม่ธรรมดาครับ
รักงานครับรักงาน
รักงานมากคิดทำงานที่ไหนนะครับ
โอซาวะราเมงครับ
โอสวะราเมงเอ้ามันชื่อโอสวะบอกครูครูอ่านว่าอะไรอะไรนะข้างนอก
มัน มันมันเป็นสองร้านอยู่ด้วยกันครับร้านไก่กับร้านราเมง
มันโอ บอก ไอไอตรงนู้นอ่านว่าอะไร ไอตรงฝั่งนู้นอ่ะ ถามอะไรภาษาอังกฤษข้างนอกถามอะไรตรงอยู่ข้างนอกนู้นน่ะ
คาราเกะเกียวไดครับ
ฮะ
คาราเกะเกียวได
อาราเกะ
ใช่ครับ
อ่านว่าอาราเกะ
คาราเกะ
คาราเกะ
ใช่ครับ
อ๋อคาราเกะ
คาราเกะ
อ๋อคาราโอเกะเมื่อกี้ผมเห็นเอเอสองตัวก็อ่านว่าก็เป็นอ่านเป็นอาราอาราอาราเกะอาราอะไรเลยแหละอาราอะไรงง
คาราคาราโอเกะครับคาราโอเกะ
เอองง
แล้วมันต้องเขียนยังไงเมนู
เอาอะไรบ้าง
เขาหล่อจริงครับผมสีทองเนี่ยมันไอ้ผมสีทองเนี่ยมันเป็นโลโก้ของร้านไหมว่าต้องเป็นสีทองญี่ปุ่น
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ฮะ หน้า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 ที่เราทำอะไร
หน้าที่ผมล้างจานครับกับ
เออ
ห้องน้ำครับ
อะไรบอกว่าหน้าที่เองอยู่ตรงแต่งอาหารไง
อ๋อนี่ผมอยู่ อยู่ไกลครับ
อ่ะ ไหนบาสมึงบอกกูมันทำหน้าที่อะไรนะ
ยังไงเชฟข้างใน
อ๋อเป็นเชฟข้างในทำไมกูไม่เห็นตอนเป็นเชฟอ่ะ
วันนี้หยุดไง
วันนี้หยุดไง
วันนี้หยุดโอ้ยไม่มีชุดไม่ดูถ่ายชุดมึงนี่งั้นน่ะ
เอาราเมงอันหนึ่ง
ราเมงไหน
พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว
ไอ้ที่มึงบอกอ่ะ
อะไร อะไร
ที่มึงแนะนำ
ที่ ที่ที่แนะนำโอซาวะอร่อย โอซาวะอร่อย
โอซาว่านะ
โอ้นะครับ
โอซาวะตัวนี้อร่อยตัวนี้อร่อย
สองคนนี่แหละครับมันชวนมาครับแต่เป็นน้องไม่รู้จะกินอะไรครับสองคนนี้ชวนมา
เราเป็นโอซาวะใช่ไหมโอซาวะเท่าไหร่โอซาวะสี่คน
เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับสั่งเสียจะเป็นไงนะครับ
มึงกินอะไรครับ
หนึ่งป่ะ